สวัสดีจ้าเจ๊ใหญ่ชวนกินมาอีกแล้ววันนี้มาชวนเพื่อนๆทำเมนู ข้าวต้มเส้นใส่ไก่นะคะเดี๋ยวเรามาเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะคะก็จะมีเส้น ข้าวเปียกของเวียดนามนะคะแล้วก็จะมี ไก่นะคะวันนี้เราจะสับเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยจ้าตั้งน้ำให้เดือด ใส่ไก่ที่เราเตรียมไว้ลงมาเลยนะคะ ใส่ลงมาหมดเลย หลังจากนั้นเราจะนำรากผักชีบุบใส่ลงมาเลยนะคะ ใส่มาประมาณ 2-3 รากนะคะ ค่อยๆต้มไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้ไฟกลางๆนะคะถ้ามันมีพวกฟอง แล้วก็ค่อยๆตักออกนะคะ นี่ใส่หอมหัวใหญ่ลงมาเพิ่มความหวานนิดนึงนะคะ ค่อยๆต้มไปแล้วก็ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราโขลกไว้แล้วอีกส่วนหนึ่งลงมาเพิ่มรสชาตินะคะนี่ถ้ามันมีฟองขึ้นมาเราก็ค่อยๆ ตักออกไปเรื่อยๆนะคะน้ำซุปมันจะได้ใสอร่อยนะคะ ค่อยๆต้มไป นี่ค่ะค่อยๆตักออกไปนะคะ นี่สูตรนี้มันจะอร่อยน้ำซุปใส ไม่ขุ่นข้นนะคะค่อยๆต้มไปประมาณ 15-20 นาทีนะคะหลังจากนี้เราจะใส่เกลือลงมา1 ครึ่งช้อนชาแล้วก็ ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาวใส่ลงมาเลยนะคะเดี๋ยวส่วนผสมจะเขียนไว้ใต้วิดีโอนะคะ คนให้เครื่องปรุงมันเข้ากันนะคะตอนนี้เราก็ต้มต่อไปอีก ให้ตัวเนื้อไก่มัน นุ่ม ชิมรสดูนะคะขาดอะไรก็เติมลงมานะคะนี่เราจะมา ในส่วนของเส้นเราจะนำมา ต้มในน้ำร้อน ก่อนที่จะเอาไปใส่ในน้ำซุปนะคะก่อนต้มเราก็ นำไปล้างน้ำเปล่าล้างแป้งออกรอบนึงแล้วพักให้สะเด็ดน้ำอย่างนี้ก่อนนะคะ นี่ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่เส้นที่เราล้างแป้งที่มันเคลือบไว้ออกลงมาต้มในน้ำเดือดเลยนะคะต้มไปประมาณ 2-3 นาทีให้เส้นมันดูใสขึ้นนะคะนี่ เวลาเราไปใส่ในน้ำซุปมันจะทำให้ไม่อืดมันจะไม่เป็นข้นๆเหนียวๆอะค่ะน้ำซุปมันจะใสกิน ได้อร่อยๆนะคะนี่หลังจากนี้เราก็ ตักขึ้นมา แล้วก็นำไป ล้างน้ำเย็นอีกรอบหนึ่งนะคะนี่ สูตรนี้เส้นจะไม่อืดนะคะค่อยๆล้างน้ำเปล่าแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะมาเจียวตัวหอม แดงนะคะเจียวในน้ำมัน เจียวให้มันเหลืองหอมเลยนะคะค่อยๆไฟอ่อนๆนะคะเดี๋ยวมันไหม้นะคะค่อยๆเจียวไปนะคะพอมันได้ที่เราก็จะ ให้มันหอม ค่ะประมาณนี้นะคะ เหลืองสีทองแล้วก็กักพักไว้เลยนะคะ ในส่วนน้ำมันที่เหลือเราจะ มาทำในส่วนตัวของ พริกป่น แล้วก็ใช้ น้ำมันลงมา ใส่ในพริกที่เรา คั่วแล้วก็โขลกไว้เลยนะคะอันนี้เราจะหอมน่ารับประทานมากเลยนะคะ เสร็จแล้วเรามาทำในส่วนของตัว ข้าวต้มต่อเลยนะคะ น้ำซุปที่เราต้มไว้ก็ใส่หมูยอลงมานิดนึง ตามด้วยเส้นที่เราลวกไว้นะคะ ใส่ลงมา คนให้มัน แตก ตัวออกนิดนึง นี่ค่ะ มันจะไม่มีเมือกเมือกที่เป็นแป้งเคลือบ ไว้นะคะ น้ำซุปจะใสแล้วก็เส้นมันจะไม่อืดใส่กระเทียมหรือว่าหอมเจียวที่เราเจียวไว้ลงมาเลยนะคะ ใส่ลงมาเลย ใส่ลงมาอย่างนี้มันจะหอมอร่อยน่ารับประทานมากขึ้นนะคะ ค่อยๆคนให้เข้ากันนะคะ อันนี้ก็จะพร้อมรับประทานแล้วนะคะ เวลารับประทานเราก็โรยด้วยผักชี ผักชีฝรั่ง ต้นหอม นี่พร้อมรับประทานตัก ใส่ถ้วย อร่อยอร่อยร้อนๆเลยนะคะ นี่เส้นไม่อืด สีสวยน่ารับประทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะ ตัก ใส่ถ้วย พร้อมเสิร์ฟนะคะ นี่ใส่หมูยอลงมา ถ้าใครชอบหมูยอก็ใส่ลงมาเลยนะคะ โรยด้วยต้นหอม ผักชีฝรั่ง ต้นหอมผักชีฝรั่งก็โรยลงมาเลยนะคะ แล้วก็ ใส่พริกที่เรา ทอดด้วยน้ำมันเมื่อกี้ลงมาพริกไทยป่นลงมาเล็กน้อยพร้อมรับประทานและชิมโดยเจ๊ใหญ่ชวนกินอีกแล้วนะคะ วันนี้หน้าตาออกมาสวยงามน่ารับประทานมากนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำรับประทานดูนะคะ วันนี้เจ๊ใหญ่ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า